ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ 100 บาทนะครับที่สามารถทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับในการถอนเงินนะครับเราไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนนะครับมียอดครบตามจำนวนขั้นต่ำ100 บาท เราก็สามารถแลกเงินรางวัลได้เลย 1 วันนะครับแลกได้ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะครับจะทำการแลกกี่ครั้งกี่บาทก็สามารถแลกได้เลยนะครับใครสนใจในการทำเงินรางวัล TrueMoney Wallet ฟรี 100 บาทดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับในคลิปเนี่ยผมจะขึ้นทั้งรูปและก็ชื่อไว้ให้นะครับสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดได้ด้วยตัวเองเลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะสำหรับตัวแอปที่ทำเงินได้ครั้งละ 100 บาทเนี่ยก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะทำการรู้จักหรือว่าทำการสมัครไปแล้วนะครับในส่วนของตัวแอปนะแอปนี้เนี่ยเปิดมานานแล้วนะครับน่าจะเกือบปีกว่าแล้วนะในส่วนของตัวแอปเนี่ยการใช้งานก็ยังทำได้ปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่เคยใช้งานอยู่แล้วเนี่ยก็สมัครดาวน์โหลดใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับถ้าเราเคยลบแอปไปแล้วยังจำรหัสหรือว่าจำบัญชีได้อยู่ก็เข้าสู่ระบบได้เหมือนเดิมนะครับลิงก์การดาวน์โหลดนะครับจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับวิธีการสมัครถ้าเราสมัครไม่เป็นก็ดูตามรายละเอียดด้านล่างเพิ่มเติมได้ทำคลิปแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับการใช้งานของแอปนี้เนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามในการทำรายได้นะครับคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 วิธีหลักๆเลยนะครับ2วิธีหลักๆนะครับก็คือการตอบแบบสอบถามกับโครงการนะครับและก็การแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการทำคะแนนมีแค่ 2 วิธีเท่านั้นที่เราจะได้รับคะแนนนะครับต่อมานะครับดูที่เมนูด้านบนนะครับจะมี 3 เมนูนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของเมนูก่อนแล้วกันเนาะว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันคืออะไรมันทำยังไง แล้วก็การถอนเงินเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับเริ่มจากเมนูที่ 1 เมนูแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนและรับคะแนนนะครับสามารถรับได้สูงสุดถึง 10,000 คะแนนนะครับอันนี้คือการแนะนำเพื่อนเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้สำหรับตรงนี้ตามความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยต่อมานะครับรหัสอ้างอิงตรงนี้ทุกคนมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่เหมือนกันทุกคนนะรหัสตัวเลขเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับกดแบ่งปันตรงนี้ได้นะครับเราก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้สำหรับใครที่อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับก็ไปแนะนำต่อได้เลยรายได้ 10,000 นะครับให้เรามาอ่านตรงนี้ก่อนนะครับจากการเชิญเพื่อนนะข้อแรกนะครับเขาจะจ่ายให้เราแค่ 10% ของรายได้ของเพื่อนที่เพื่อนเขาไปทำคะแนนสมมติว่าเพื่อนที่เราเชิญไปเนี่ยทำแบบสำรวจได้มา 1,000 เขาก็จะให้เราแค่ 10% ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองและเราก็จะได้รับทีละ 100 คะแนนจาก 10,000 คะแนนที่เขาให้เราตั้งแต่แรกนะครับเราจะได้รับทีละ 100 คะแนนเข้ามาในยอดการเชิญเพื่อนของเราตรงนี้นะครับสำหรับยอด 10,000 คะแนนตรงนี้เนี่ยเขาจะรวมไว้ให้เราด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับเป็นยอด 10,000 ที่เราได้รับตั้งแต่เริ่มการแนะนำครั้งแรกเลยนะครับส่วนคะแนนที่เราได้รับมานะครับ 17199 เนี่ยแล้วก็กดรับได้เลยนะครับมันก็จะรวมให้เราอยู่ที่ด้านบนขวามือนั่นเองนะครับอันนี้คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับผมต่อมาเมนูที่2นะครับเมนูที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของบัตรกำนัลนะครับในการแลกรางวัลนะครับจะเป็น GrabMart Tesco Lotus นะครับTrueMoney Wallet Lazada นะครับในการแลกเนี่ยก็จะมีคะแนนในการแลกแต่ละรายการไม่เท่ากันเนาะเราก็ดูได้เลยว่าเราจะทำการแลกซื้ออะไรนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet นะครับ 44,756 คะแนนในช่วงนี้ยังอยู่ที่ 40,000 นะแต่ถ้าเราเข้าหลังจากนี้ไปนะครับถ้าเจอเป็น 45,000 นะครับหรือว่า 46,000 47 นะครับบางครั้งก็ 48 เลยนะก็แล้วแต่ว่าดวงที่เราเข้าไปซื้อเนี่ยราคามันอาจจะปรับขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ปรับลงมาเยอะนะครับกดตรงลูกศรได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องให้เราใส่นะครับเป็นผู้รับเงินตรงนี้เนี่ยห้ามใส่เบอร์ wallet นะครับห้ามใส่เบอร์นะห้ามใส่เด็ดขาดนะครับในส่วนของเบอร์ wallet เพราะว่าถ้าเราใส่เบอร์ไปเนี่ยมันก็จะไม่สามารถรับเงินได้นะครับเขาจะให้เราใส่อีเมลแบบนี้นะครับให้เราพิมพ์อีเมลลงไปนะครับอย่าใส่อีเมลนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าคุณใส่ของผมผมก็จะได้รับเงินของคุณนะครับใส่อีเมลของตัวเองนะครับแล้วก็เข้าไปเช็คในอีเมลนะครับผมในส่วนของรางวัลเนี่ยเขาจะจัดส่งทางอีเมลนะครับในการแลกเงินนะครับกดซื้อนะครับกดซื้อด้านล่างได้เลยนะครับพอเรากดซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อตรงนี้นะครับประวัติการซื้อจะเป็นประวัติการแลกเงินรางวัลของเราทั้งหมดเลยนะครับเมื่อมันทำการซื้อไปตรงนี้มันจะขึ้นคำว่าขอนะขอแบบนี้เลยนะครับเป็นตัวหนังสือสีฟ้านะครับมันก็จะอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับไม่เกิน7วันพอมันตรวจสอบเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นความสำเร็จจากนั้นตรงนี้มันจะเขียนให้เราเข้าไปตรวจสอบในส่วนของอีเมลของเราในส่วนของรางวัลนั่นเองนะครับอันนี้คือการแลกรางวัลนะต่อมาเมนูที่3นะครับในส่วนของรูปฟันเฟืองหรือว่าการตั้งค่าตรงนี้จะมีการลบบัญชีการปรับแต่งตั้งค่าแอปสังเกตติดต่อข้อกำหนดแล้วก็นโยบายนะครับก็ดูตามรายละเอียดตรงนี้ได้ไม่มีอะไรต่อมาเป็นการทำรายได้นะครับการทำรายได้เนี่ยก็คือตรงหน้าหลักเลยจะมีการตอบโครงการนะครับโครงการจะได้รับแค่25คะแนนแต่ว่าอันนี้เนี่ยทำได้เรื่อยๆเพราะว่าจะมีเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะครับโครงการ25คะแนนนะครับทำง่ายที่สุดตอบง่ายที่สุดแล้วนะครับ25คะแนนตรงนี้ทำได้เลยนะครับ25คะแนนถ้าเราอยากได้รับคะแนนเพิ่มนะครับตัว 1,000 6,000 10,000 1,000 อันนี้จะเป็นการทำแบบสำรวจแบบสอบถามแล้ววิธีการทำล่ะทำอย่างไรนะครับตรงนี้จะมีลูกศรอยู่ให้เรากดตรงลูกศรตรงนี้เข้าไปตอบเข้าไปทำในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับผมไม่สามารถทำในคลิปได้นะเพราะว่าแต่ละเว็บไซต์ของการทำแบบสำรวจเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์ของเขาอยู่ไม่สามารถเปิดสาธารณะให้กับคนอื่นได้เพราะว่ามันมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะนะในส่วนของเว็บไซต์แบบสำรวจนะครับเดี๋ยวผมจะทำโครงการให้ดูแล้วกันเนาะโครงการนะครับสัตว์ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็พิมพ์ลงไปเขียนภาษาไทยได้เลยนะครับผมเขียนเป็นสิงโตทะเลนะครับผมไม่รู้หรอกว่ามันใช่หรือเปล่านะครับผมเขียนไปแบบนี้แล้วก็กดส่งนะครับผมเ 25 คะแนน โครงการผลไม้นะครับทั้ง 4 รูปนี้นะครับอันไหนที่เป็นผลไม้ถ้ามันใช่ทั้งหมดเราก็กดส่งไปนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ทั้งหมดเราก็เลือกสัก1รูปนะโครงการผลไม้อีก1อันนะครับอันนี้เขาจะให้เราอัปโหลดรูปภาพของผลไม้ที่เรามีอยู่นะครับให้เราถ่ายรูปลงไปกดเลือกรูปภาพแล้วก็อัพส่งลงไปได้เลยนะครับโครงการสัตว์นะครับทั้ง4รูปนี้ใช่ทั้งหมดแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับโครงการการขนส่งนะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรการขนส่งรถไฟนะครับก็พิมพ์ไปแบบนี้แล้วก็กดส่งง่ายๆแค่นี้เลยการตอบโครงการเนี่ยทำง่ายที่สุดแล้วอันนี้ก็อัปโหลดรูปภาพสัตว์ลงไปนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับคุณได้เสร็จสิ้นโครงการทั้งหมดของ Kokobot นะครับจะแจ้งให้คุณทราบเมื่อมีการเพิ่มโครงการเข้ามาใหม่นะครับถ้ามันมีโครงการใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเข้ามาที่หน้าจอของเราแล้วเราก็เข้ามาทำได้เลยในส่วนของโบนัสนะครับ10คะแนนตรงนี้เป็นรายได้ที่เราตอบโครงการไปนะครับเราจะได้รับรายได้เป็นโบนัสขึ้นมาตรงนี้เพิ่มแต่ว่าต้องรอเวลาให้หมดก่อนนะครับถึงจะทำการกดรับคะแนนโบนัสได้นั่นเองนะครับการตอบโครงการมีแค่นี้นะครับส่วนรายได้ก็คือทำแบบสำรวจตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวแอปนี้ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ